ตายไปไอ้แกโง่นี่แน่ ตายสักทีไอ้แกโง่
โอ้ยเจ็บหนักจริงเลย
พี่ไทยรัฐทีวีแมนครับ
ไอ้นักคาบูล่าแมนเอาเรื่องกล้องนี่ไปสิ
ผมขอเหรียญกล้องผมคืนหน่อยขอบคุณครับพี่
ส่วนแกเนี่ย
ขอโทษครับ
หยุดทำตัวอดเก่งได้แล้วไอ้ไทสปีกเกอร์แมน
รู้แล้วครับผม ไปแล้ว
เสียงอะไรวะนั่น
อะไรวะนั่นน่ะ
ไอ้พวกโง่เอ้ยแกนี่มันโง่จริงเลยพวกแกน่ะ
โอ้แย่แล้วไง
ฉันต้องจัดการอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย ไทยรัฐทีวีแมนนี่บูเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยอยากจะลองบ้างจัง
เฮ้ยไอ้พวกจีแมนนี่มันเกะกะขวางทางจริง
บอกมาในจุดที่สูญหายสิ เฮ้ยฉันต้องรีบหนีแล้ว
เฮ้ยนั่นมันด็อกเตอร์นี่หว่าเฮ้ยแกไม่ได้
เฮ้ยใครวะน่ะตายซะเฮ้ย
แกรับนี่ไป
โอ้ยตรงนี้ก่อน
เฮ้ยมีสมัยว่านั่นน่ะ
ว้าย
กลับมาก่อนนะเว้ย
ฉันอยู่ไห
เฮ้ยเข้าไปก่อนเลย
แกโง่โอ้ยเจ็บจังเลย
น
เดี๋ยวทางนี้จะถ่วงกลับไว้เองเข้าไปเลยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเฮ้ย
หนีแล้ว
เข้ามากันพวกแกน่ะ
จะทนไม่ไหว
มาเร็วเข้ามาเร็ว
เป็นไรไหมล่ะ
แล้ว
เอ้ยร้อนด้วยร้อนด้วยโอ้ยเกือบไปแล้วไง
เฮ้ยเข้ามาแล้วคิริโตะ หลบหายดีนะคิริโตะ
เฮ้ยนี่
ไอ้ไปนะลาสปีกเกอร์แมน
คิโตะฉันมีของจะให้นะ ขอบคุณนะที่เก็บมันไว้ให้เนี่ย ไปกันเถอะพวกเรา
ใช่แล้วพวกเราต้องจัดการมัน
ถึงเวลาแล้วสินะ
ฉันต้องจัดการไอ้ฐานทัพโถส้วมนี่